ร้อนๆมาแล้วครับ
ปังปิ้งโบราณเจ้าอร่อย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอ่ะลืมถอดแมส
เทียนนะจ๊ะ
Hello พัทยา นะอยู่ๆก็มาโผล่ที่พัทยาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ
จ้า
มาทำธุระครับผม
ปิ้งโบราณ
นะแล้วก็แวะปั๊มปตทนะฮะแล้วก็
ร้อน
มองมาเห็น ร้านขายขนมปังปิ้งที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ
ป้า นอก
มากับรถคันนี้นะฮะ
ไส้เยิ้ม
จอดขายอยู่ที่ปั๊มพอดี
ลาวานมสดใช่ค่ะ
หอมมากๆเพราะว่า
ปังปิ้งเตา
เป็นปังปิ้งเตาถ่านนะอ่ะไปดูกันนะฮะ
ร้อน ครับ
มาก็ชูใจ
เตา
เอ้ย
ร้อน
อ่า
ปังป้าลาวา
อยากกินหรือเปล่าขนมปังปิ้งอ่ะอยากกินไหม
กินไหมลูก กินไหมนี่กินขนมปังปิ้งเหมือนแก้มคนเลย
ไส้
เสือพาไปชูใจพาแซบ กินขนมปังกินขนมปังอันนี้หลับมาตลอดทางใช่ไหมเนี่ยเพิ่งตื่นแล้วป่ะเนี่ย ฮะ
ปังปิ้งเตาถ่าน
นี่นะครับผม
ร้อนๆมาแล้วครับ
ปังปิ้งลาวาปังปิ้งเตาถ่านนะฮะ
ลาวาไส้ทะลัก
ป้าปังป้าปังปิ้งปังป้า
กรอบนอกนุ่มในไส้เยิ้มเยิ้ม
อยากได้มะพร้าวอ่อน
จ้าติ๊กได้เลยนะคะ
โอ้โ
ปัง
เจ้าอร่อย
ห
ปิ้งโบราณ
สตรีทฟู้ดจ้า
ปังปิ้งเตาถ่าน ร้อนๆมาแล้วครับ
นานๆจะได้เข้ามาขาย
ไหนมีอะไรบ้าง
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
มีเยอะเลยค่ะยี่สิบกว่าไส้จ้า
กรอบนอก
ไล่มาเลย
ยี่สิบกว่าไส้นะคุณผู้ชม
นุ่มใน ไส้เยิ้มเยิ้ม
มาดูมาดูเตามาดูเตา
ไหนเตาอยู่ไหน
ปัง
นี่
อ่ะ
ปิ้งโบราณ
นี่นี่
อ้าว
ปิ้งเตา
เตาอยู่นี่เลยร้อนๆ
นี่เตาถ่านแบบนี้
ร้อนๆมาแล้วครับ
เลย
ปังป้าลาวาไส้
มีทั้งแบบแผ่นแล้วก็แบบวงกลม
สังขยาเอาสังขยาที่คนที่
กรอบนอกนุ่มใน
จะอยู่จอมเทียน
คนเขา
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ค่ะจะอยู่จอมเทียนสองสามวันถึงจะเข้าห้วยใหญ่ทีนึง
ปังปิ้ง
อุ้ยวันนี้เราโชค
ขายอยู่จอมเทียน
โบราณ
ดีมาก
ค่ะ
หลักๆขายอยู่จอมเทียน
ปิ้งเตาถ่าน
อยู่จอมเทียนค่ะ
แหละฮะ
ร้อนๆมาแล้วครับ
โอ้วันนี้เราโชคดีมากเลยเนี่ยนะฮะเรา
ยี่สิบยี่สิบห้าค่
ป้า
ยังไม่ถึ
ะ
ลาวาไส้ทะลัก
งทะเลแต่ว่าเราได้กินแล้วนะฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวนะใส่แว่นก่อน
สองสามวันจะมาทีนึง
ไส้เยิ้มเยิ้ม
สองสามวันถึงจะมาแถวนี้ทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปังปิ้งโบราณปังปิ้งเตาถ่าน
นี่ลูกไปเที่ยวหาดหรือยัง
ร้อนๆมาแล้วครับ
ยังไม่ถึงหาด
โอ้ยังไม่
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
เลย
มาช่วงนี้ดีถ้ามาช่วงปีใหม่แน่นมากไม่มี
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ที่อยู่คนเยอะ
ไส้เยิ้ม
อ๋อ
มาก
เยิ้ม
อืม
จอมเทียนคนเยอะมาก
แก้มกับขนมปังเหมือนกัน
พอดีแหละเพราะปีใหม่เรามีเรามีงานอยู่ที่บ้านพอดี
ปังปิ้งโบราณ ปังปิ้งเตาถ่าน
อะไรนะ
ร้อนๆมาแล้วครับ
สังขยาใช่ไหมคะที่เขานิยม
อ่านะฮะมาดู
ค่ะ
ปังป้า
ในส่วนของ
พวกสังขยาชาไทยใบเตย
ลาวาไส้ทะลัก
ไส้ต่างๆ
สังขยามีสอง
กรอบนอก
นะฮะ
สังขยา
นุ่มใน
สังขยาชาไทย
ไส้เยิ้มเยิ้ม
สังขยาชาไทย
ลาวามะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
ปังปิ้งโบราณ
อ่าลาวามะพร้าวอ่อน
ลาวานมสด
ปังปิ้งเตาถ่าน
มีค่ะ
นี่นะครับ
ลาวามะพร้าวอ่อนอันนึง
ร้อนๆมาแล้วครับ
โอ้เยอะมากเลยช็อกโกแลตก็มีนั่น
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
เดี๋ยวอยู่นี่นะ
กรอบนอกนุ่ม
นม
ตรงไหนลูก
ใน
ร้านร้าน
อ๋อเดี๋ยวให้ลุงไปส่ง
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ขอสองอัน
ปังปิ้งโบราณ
ตามรูปตามรูป
มีชาไทยกับมะพร้าว
อ่ะมา
ปิ้งเตา
อ่อน
ดูที่รูปก่อน
ถ่าน
ชาไทยหนึ่ง
นี่นะครับ
ร้อนๆมาแล้วครับ
มะพร้าวอ่อนหนึ่ง
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
คนละอันเลยสี่คน
กรอบนอกนุ่มในไส้เยิ้มเยิ้ม
เอาแบบผลไม้อันหนึ่งอันอันไหนผลไม้ที่มัน
ปังปิ้งโบราณปังปิ้งเตาถ่าน
อร่อยลูกเกด
ร้อนๆมาแล้วครับ
อันไหนใหญ่กว่ากันอันไหนใหญ่กว่ากัน
ปังปิ้งโบราณ ปังปิ้งเตาถ่าน
เอานมสดลูกเกดเนาะ
ร้อนๆมาแล้วครับ
ได้จ้า
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
ดูทำหน้าดูทำปาก
กรอบนอก
ทำไมหยอก
หิวหรือเปล่านะหิวว่ะ
ไส้เยิ้ม
กัน
เราอ่ะ
เยิ้ม
พูดได้เนี่ยมาหาลุงแล้วนี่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 
ปังปิ้งโบราณปังปิ้งเตาถ่าน
ยิ้มยิ้มยิ้มก่อน
แบบเปรี้ยวๆหนึ่งอันเอาบลูเบอร์รี่หนึ่ง
ร้อนๆมาแล้วครับ
มีบลูเบอร์รี่แยมสับปะรด
ปังป้าลาวาไส้
ตะเอะตะเอะ
<laughs>
ทะลัก
ตะเอะ
เอาบลูเบอร์รี่
กรอบนอกนุ่มใน
ยังงงอยู่นะเพิ่งตื่น
ไส้เยิ้มเยิ้ม
หนึ่งสองสามสี่
ปังปิ้งโบราณปัง
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
น้ำยาย
ชา
ร้อน
ใหญ่ย้อย
ไทย
กินได้ยังเขากินได้ยัง
แย้ว
ๆปังป้า
ยังครับยัง
เอาชาไทยเพิ่มฝอยทอง
ลาวาไส้ทะลัก
ชาไทยฝอยทอง
กรอบนอกนุ่มใน
เออชาไทยฝอย
ไส้เยิ้มเยิ้ม
แต่ถ้าฝอยทองของเขาน่ะจะใส่นมนิดนึงจะอร่อยมาก
ปังปิ้งโบราณ
เหรอ
ใช่
อันไหน
ปังปิ้งเตาถ่าน
อยู่ด้านล่างค่ะติ๊กด้านล่างเลย
ร้อนๆมาแล้วครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่
ปังป้าลาวา
อันนี้ของน้องร้านนี้ร้านข้างหน้า
ฝอยทอง
ไส้
จ่าย
อะเหรอ
ทะลัก
ตังค์แล้ว
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะที่มีฝอยทองที่เขียนว่าฝอยทอง
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ป้าขายมานานหรือยังครับ
โอ้
ปังปิ้งโบราณ
เมื่อก่อนขายส้มตำมายี่สิบ
งั้น
ปังปิ้งเตาถ่าน
กว่าปีแล้วเปลี่ยนมาขายนี่
ครับ
งั้น
สามปี
ร้อนๆมาแล้วครับ
อ๋อ
งั้นก็เปลี่ยนเป็นชา
ปังป้า
ใน
ไทยเป็น
ลาวาไส้ทะลัก
พัทยานี่จะมีแต่ลูกๆขายอยู่สามสาขาค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ค่ะ
ไส้เยิ้มเยิ้ม
แล้วตอนนี้ลูกย้ายไปอยู่ขายสัตหีบอีกสาขาหนึ่ง
งั้นก็เปลี่ยนชาไทยเป็น
ครับ
ปังปิ้งโบราณ
ฝอยทอง
ได้นะคะของพี่
ปังปิ้งเตาถ่าน
ขอบคุณนะคะ
ร้อนๆมาแล้วครับ
คนละอันมันจะได้
ปังป้า
ได้ค่ะเดี๋ยวเอา
ชิม
ลาวา
เมนูละ
ร้อนๆ
ไส้
กี่บาท
ให้นะคะ
ทะลัก
เนี่ย
มียี่สิบกับยี่สิบห้าค่ะพวกสังขยาจะยี่สิบห้าสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เนยนมยี่สิบบาทจ้ะ
กรอบนอกนุ่มใน ไส้เยิ้มเยิ้ม ปังปิ้ง
อ๋อ
จ้ะขายไม่
มีแค่
โบราณ
แพง
บางไส้ที่ยี่สิบห้า
ปังปิ้งเตาถ่าน
จ้ะพวกสังขยาจะยี่สิบห้า
ร้อนๆมาแล้วครับ
ครับ มะพร้าวอ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
ลาวามะพร้าวอ่อนยี่สิบห้าบาทจ้ามะพร้าว
โอ
กรอบนอ้ก
จริงๆนะ
เนี่ยของโปรดพี่เสือนี่นะฮะทุกคน
นุ่มใน ไส้เยิ้มเยิ้ม
สั่งหรือยังเมื่อกี้สั่งให้เราหรือยัง
มะพร้าวอ่อนสั่งแล้วแล้ว
ปังปิ้ง
ลาวามะพร้าว
ก็บลู
โบราณ
อ่อน
เบอร์รี่
ปังปิ้งเตาถ่าน
นะอันนี้คือแบบ น่าจะแซ่บหลายแซ่บหลาย
ร้อนๆมาแล้วครับ ร้อนๆมาแล้วครับ ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
ใช่
กรอบนอกนุ่มใน ไส้เยิ้มเยิ้ม
อันนี้กินเลยไหมคะ กินเลยไหม
เลยค่ะ
กินเลยกินเลยครับ
อันไหนจะกินเลยป้าจะเอาทิชชู่ห่อให้
โบราณ ปังปิ้งเตาถ่าน
ครับ
เพราะมันร้อน
อืมอืมอืม
ร้อนๆมาแล้วครับ
เวลานั่นจะได้ฉีกได้
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
จะกินไส้อะไรคะเดี๋ยวป้าจะเอาใส่
กรอบนอกนุ่มใน
กล่องให้จะกินไส้อะไร
ไส้เยิ้มเยิ้ม
คนละไส้จะเอาไปชิมกันคนละอันไง
อ่ะอันนี้มะพร้าวใครจะกินมะพร้าว
ปังปิ้งโบราณปังปิ้งเตา
ก็ไปชิม
เสือ
ถ่าน
ด้วยกันนี่แหละทั้งหมดแล้ว
เอามากินก่อน
ร้อนๆมา
ไปแบ่งกันกิน
เสือจะกินก่อน
แล้วครับ
โอเค
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
อ้าว แม่แม่ชูใจก็จะกินนะชิมด้วยกันนี่แหละ
กรอบนอกนุ่มใน ไส้เยิ้มเยิ้ม
เอาอันชิมมะพร้าวอ่อนกัน
นมสดลูกเกดแล้วก็ฝอยทอง
ปังปิ้งโบราณ
มันหอมมากเลยนะคุณผู้ชม
ปังปิ้งเตาถ่าน
อันนี้เขตไหน
เพราะว่า
ร้อนๆมาแล้วครับ
ตรงนี้เขตไหน
เราย่าง
ปังป้า
คะป้า
นะครับปิ้งกับเตา
ที่รักบอก
ลาวาไส้ทะลัก
ถ่านนะมันก็เลยหอมหอม
เดี๋ยวถามแฟนเลยค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยว
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ตรงนี้ปตทเขตอะไร
อันนี้เขตห้วยใหญ่ครับผม
ปังปิ้งโบราณ
เขตห้วยใหญ่
ปังปิ้ง
ตำบลห้วยใหญ่
ใช่ตำบลห้วยใหญ่
ร้อนๆมา
อำเภอ
ปัง
อำเภอ
อำเภอ
ป้าลาวา
บางละมุง
บางละมุงนะฮะอีกอีกกิโลถึงพัทยาครับถึงหาด
ไส้ทะลัก นอกนุ่มใน ไส้เยิ้มเยิ้ม
ประมาณ ห้ากิโล
อ๋อไม่ไกลมากนะครับ
ปังปิ้งโบราณ
ประมาณห้ากิโล
ปังปิ้งเตาถ่าน
ครับ
ร้อนๆมาแล้วครับ ปังป้าลาวาไส้ทะลักไส้ทะลัก
ป้าละวะ
ไส้นี่เราทำเองเลยเหรอฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
ไส้กวนเองทุกไส้เลยค่ะ
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ไส้กวนเองทุกไส้นะคุณผู้ชม
ใช่รับประกันความอร่อยเลยค่ะเห็น
ครับ
ปังปิ้งโบราณ
ไหมเนี่ยมีดังๆเข้ามารีวิวตั้งเยอะตั้งหลายคนบางทียังเอา
ปังปิ้งเตาถ่าน
เห็นเห็น
ขึ้นป้ายไม่หมดเลย
ร้อนๆมาแล้วครับ
เห็นเน็ตไอดอลเห็นดาราด้วยนี่
ปังป้าลาวาไส้ทะลัก
ยังยังเอาขึ้นปะขึ้นไม่หมดค่ะ
หมดมัน
กรอบนอกนุ่มใน
นี่ไงพี่สมจิต
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ยังเอาขึ้นไม่หมดใช่ยังเอาขึ้นไม่หมดไม่มี
ว่าว่า อันนี้โอไส้
ปังปิ้ง
เวลาทำ
อืม
ไปหานมสดป้าบอกว่าอร่อยมาก
โบราณ ปังปิ้งเตาถ่านใน
ได้แล้วจ้า
ไส้เยิ้มเยิ้ม
มะพร้าวอ่อนนมสด
แล้วจ่ายรูปแล้วจ่าย
แล้วป้าจ่ายก็ได้ไม่
ปังปิ้งโบราณ
นี่อะไรเนี่ย
ปังปิ้งเตาถ่าน
อันนั้น
อร่อย
ร้อนๆมาแล้วครับ
อร่อย
ว่าระวังใจทะลักออก
ปังป้าลาวาไส้
<laughs> อ่าอ่าคนนี้ก็อ้าปากตามด้วยคนเนี้ย
โอ้น่ะมันเลยจริง
ไส้เยิ้มเยิ้ม
ขายแฟรนไชส์ไหมเนี่ย
ปังปิ้งโบราณ
อร่อยไหมชูใจ
จ้า
อร่อยไหมชูใจ
ร้อนๆมาแล้วครับ
อันนี้แฟรนไชส์ก็มีขายไปแล้วสอง
ๆโอ้ยเลอะออกจริง
ปังป้าลาวา
เจ้า
<laughs>
ไส้ทะลัก
คุณยุทธคุณขายแฟรนไชส์ไหมไปขายแถวอีสาน
กรอบนอก ไส้เยิ้มเยิ้ม
ๆเอาเธอเอา
ปังปิ้งโบราณปังปิ้งเตา
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ไม่หวานมาก
ขาย
มันแบบ
ขายเป็นไส้ไข่
ร้อนๆมาแล้ว
พอดีอ่ะ
ไงครับ
อันนั้นไส้อะไร
นะ
มะพร้าวอ่อนนมสด
ป้าสอนให้เป็นเลย
ไส้
นอลา
ป้าขี้เกียจไอ้นี่ขนมปังป้าก็
ทำไมไม่เอามะพร้าวอ่อนกับไอ้นั่นน่ะ
ราคาส่งหมดคือสอนให้
ไส้
ช็อกโกแลตลาวา
เป็นเลย
เอาเอาผสมมิกเหรอ
อืม
โบราณ
ปกติเจ้าเออ
ชิมก่อน
น่าเอานะ
ร้อนๆมาแล้วครับเป็นอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นก็ต้องไม่เอาเตาถ่านนะ
ป้าลาวา
เอาเตาแก๊สื
อ ม
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าทำเลดีนะ
ไส้
อือหืออร่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ปตท
เอาอย่างนี้ไปเปิดพิมพ์เข้าไปเขียนว่าปังป้าเรา
หอม
เยอะ
เออ
หมด
เอาไปเป็นเรียนกับป้า
กินแล้วหยุดไม่ได้
โบราณ
หอมอร่อย
ปังปิ้งเตาถ่าน
อยาก
ร้อน
แฮชแท็กด้วยนะปังป้าลาวา
ปังป้าลาวา
โบราณปัง
นะครับ
เวลานั่นจะได้ไปกดไลค์กดแชร์กันครับ
ปิ้งเตาถ่าน
อ่า
ร้อน
ในพัทยาป้าไม่ขายแต่
นะครับ
ๆปังป้าลาวา
ว่าที่ขายแฟรนไชส์มีระยองค่ะมีกรุงเทพ
น่ากินจริงๆคุณผู้ชมนะฮะใครมา
นอก
นะครับย่านพัทยาจอมเทียนนะฮะก็
ไปต่างจังหวัดเลยบ้านแบบอีสาน
แต่แถวใน
ใช่เพราะว่า
โทรถามป้านะว่าขายอยู่ตรงไหนนะฮะ
พัทยาแถว
โบราณ
เบอร์โทร
ปังไส้ทะลัก
เราให้ขนมปังเข้าไป
ศูนย์แปดสาม
นอกนุ่มใน
ด้วยไส้ที่ทุเรียนเอาไป
หกหนึ่งแปด
ไส้
เลย
เอ้ย
เยิ้มเยิ
พร้อม
้ม
หกหนึ่งหกแปดห้าห้าห้านะครับ
ขายเลยไปทำให้เพื่อน
ปังปิ้ง
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ
ได้จ้ะ ได้เลย